ถ้าคุณเป็นคนที่คิดและทำเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอด วันนี้ฉันอยากให้คุณได้นึกถึง สี่สิ่งสำคัญเพื่อตัวคุณเองค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง Miracle Life Coach นะคะ เราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวเองค่ะ วันนี้เราได้แนวคิดดีๆมาจากคุณเซนดราฮาร์ทค่ะ เธอได้พูดถึง สี่ สิ่งสำคัญนะคะ สิ่งแรกก็คือรักตัวเองให้มากพอค่ะ ถ้ารอบตัวคุณถูกรายล้อมไปด้วยความสับสนวุ่นวายและสิ่งแง่ลบต่างๆนะคะ ขอให้คุณรักตัวเองให้มาก เชื่อมั่นในตัวเอง ถนอมใจตัวเองนะคะ อย่าให้อะไรมาบั่นทอนจิตใจคุณ อย่าให้อะไรมาทำให้คุณคิดว่าตัวเองไร้ค่านะคะ ขอให้คุณระลึกไว้ว่าไม่มีใครอีกแล้วที่จะรักคุณได้เท่ากับตัวคุณค่ะ ดังนั้นนะคะ เป็นคนในแบบที่คุณอยากเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามความคาดหวังของผู้อื่นนะคะ เพราะคุณมีคนเดียวในโลกนี้ค่ะ รักตัวเองให้มากๆ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สิ่งนี้จะดึงดูดให้คุณได้พบเจอคนรอบข้างที่ดีด้วยนะคะ สิ่งที่สองนะคะ ปกป้องความสงบสุขของตัวเองค่ะ คือในชีวิตเราเนี่ยก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามาให้ได้พบได้เจอในทุกช่วงอายุใช่ไหมคะ บางทีคนที่คุณคิดว่าดี วันหนึ่งเขาก็อาจจะไม่ดีกับคุณก็ได้ หรือบางคนที่ตอนแรกคุณคิดว่าเขาไม่น่าจะดีกับเรา สุดท้ายเขาก็กลับมาดีกับเรา ชีวิตมนุษย์ก็เป็นแบบนี้ละค่ะ เราก็ได้เจอเจอผู้คนหลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ แต่สุดท้ายคนที่จะอยู่กับคุณจริงๆ ก็คือตัวคุณเองนะคะ อยู่กับคุณจริงๆ แล้วก็อยู่มาอย่างเนิ่นนานด้วยนะคะ ดังนั้นตัวเราเนี่ยแหละค่ะที่จะปกป้องความสงบสุขของเราได้นะคะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามีใครหรือว่ามีสิ่งไหนที่จะเข้ามาทำลายความสงบสุขของคุณนะคะ ให้คุณปกป้องตัวเองโดยการเดินออกมาค่ะนะคะ เดินออกมาแล้วก็ให้เวลาอยู่กับตัวเองได้คิดไตร่ตรองแล้วก็ค่อยตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณคิดมาแล้วนะคะ ทั้งนี้ไม่ว่าเมื่อคุณคิดไปแล้วทำไปแล้วนะคะ จะผิดจะถูกก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างคือบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้นะคะ อยู่กับมัน มันจะเป็นภูมิคุ้มกันในชีวิตคุณให้คุณได้แข็งแกร่งขึ้นค่ะ สิ่งที่สามค่ะ มิตรภาพและครอบครัว เมื่ออายุยิ่งมากขึ้นนะคะ คุณจะยิ่งเข้าใจว่ามิตรภาพกับครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญมากขนาดไหน เพราะว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้น เราก็จะเริ่มพบเจอกับการจากไปของคนในครอบครัวถูกไหมคะ ชีวิตเรามันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือในระหว่างที่ยังมีชีวิตกันอยู่นะคะ เราต้องรักษาเพื่อนที่เรามีอยู่นะคะ รักษาครอบครัวที่เรามีอยู่ สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์มากๆนะคะ เราทุกคนน่ะเกิดมาในโลกใบนี้เพื่อให้ความรักค่ะ เริ่มตั้งแต่รักตัวเองนะคะ รักครอบครัว รักเพื่อนของเรา รักผู้อื่นนะคะ รักสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะคะ เมื่อเราได้ขยายความรักนะคะ มีมิตรภาพนะคะ ด้วยการแสดงความรักเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเราเติมเต็ม ทำให้เรามีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงนะคะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย มิตรภาพและครอบครัวนะคะ เราสามารถแสดงออกได้ด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ ความเมตตา และความช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ สิ่งที่สี่ค่ะ การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธเพื่อใช้เวลาสำคัญในชีวิต อืม ฉันว่าคงมีหลายครั้งแล้วนะคะ ที่ชีวิตเราเนี่ยตอบตกลงหรือว่าโอเคกับเรื่องต่างๆที่เราไม่ได้อยากทำค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเราปฏิเสธไม่เป็นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวจะดูไม่ดีหรือเหตุผลต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยแทนที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ กลายเป็นว่าเราต้องเสียเวลากับเรื่องที่เราไม่ได้ชอบ เรื่องที่เราไม่ได้อยากจะทำจริงๆค่ะ แล้วมันก็ส่งผลให้เราต้องทำในสิ่งที่ไม่มีความสุขนะคะ แล้วเราก็จะอยากให้มันผ่านๆ อยากให้มันจบๆไปเร็วๆ ซึ่งมันไม่เวิร์กเลยนะคะ ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้วิธีปฏิเสธค่ะ การที่เราได้ปฏิเสธคนอื่นในสิ่งที่เราไม่อยากทำจริงๆ จะทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วจะได้ใช้เวลาอันล้ำค่าในชีวิตไปกับสิ่งต่างๆที่มีความหมายและตามความตั้งใจที่เราตั้งไว้จริงๆค่ะ การปฏิเสธในเรื่องที่ไม่ใช่ มันทำให้คุณได้ทำสิ่งที่ใช่สำหรับชีวิตคุณค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากสี่สิ่งนี้ไว้ละค่ะ ขอให้คุณรักตัวเองให้มากพอ ปกป้องความสงบสุขของตัวเอง ดูแลรักษามิตรภาพและครอบครัว และเรียนรู้ที่จะปฏิเสธเพื่อใช้เวลาสำคัญในชีวิตนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ